วัสดีครับ วันนี้จะพามา ทำลำโพงบลูทูธนะครับ จากตู้เก่านะครับเนี่ยตู้ลำโพงเก่านะครับ ของ Aconitic นะครับ ตู้ sub มันเสียแล้วตัวขยายนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ใครมีตู้เก่าๆเยอะๆนะครับ ที่บ้าน เพื่อนๆน่าจะมีนะครับ แบบนี้ เราสามารถทำต่อเป็นไอตัวเป็นลำโพงบลูทูธได้นะครับ เนี่ยผมสั่งมาแล้วนะครับ เนี่ยในกล่องนี้ ชุดบลูทูธก็จะมีเนี่ยรีโมทมาให้นะครับ แล้วก็สาย เดี๋ยวผมขึ้นไอให้ดูนะครับ ว่าอุปกรณ์ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ ไม่แพงครับ100 กว่าบาท เราสามารถเปลี่ยนตู้ลำโพงเก่าๆนะครับ ในบ้านเรานะครับ เป็นตู้ลำโพงบลูทูธได้นะครับ ซึ่ง ลำโพงเก่าๆพวกนี้ส่วนมากเราไม่ได้ใช้อะไรแล้ว ขยายอะไรก็ไม่ได้แล้วเพราะตู้ซับมันเสียนะครับ เราสามารถแปลงเนี่ยเป็นตู้ลำโพงบลูทูธ สามารถเสียบ USB ได้นะครับเนี่ยมีพอร์ต USB มีที่ชาร์จนะครับ มีสามารถเสียบไมค์ร้องคาราโอเกะได้นะครับ ตัวเนี้ย ก็ลองดูครับ เดี๋ยวผมมาลอง test ให้ดูครับว่ามันเวลาเรา จะไปต่อจริงอ่ะมันจะทำยังไงนะครับ ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่นะครับ เราสามารถไม่ต้องพกสายไฟนะครับ ก็สามารถชาร์จได้ด้วยเนี่ยพอร์ตไมโคร USB นะครับ ชาร์จตรงนี้ได้ ก็ใช้แบต18650นะครับเนี่ยผมได้เตรียมไว้แล้วผมก็จะใช้8ก้อนไปเลย เพราะผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็เพื่อนๆก็หาตามพวกช็อปออนไลน์ก็มีครับเยอะแยะ ตัวนี้ก้อนละ20 บาทนะครับผมซื้อมาผมก็เลยใส่เยอะๆเลย ก็แอมไม่น่าสูงนะครับลูกแบบเนี้ยเนี่ยดูน้ำหนักก็ไม่ได้แล้ว แล้วก็ใส่ กันก็ใส่ไปเยอะแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมพามาต่อนะครับอันดับแรกผมก็จะ ใช้รูนี้ จะเจาะรูเดิมนะครับ ของตู้นะครับ เพื่อมันไม่เสียตู้เยอะนะครับ ตู้ผมก็ผุหมดแล้วครับมันไม่ได้ใช้อะไร ตัวนี้30 วัตต์นะครับ เดี๋ยวน่าลองครับน่าลองผมก็เพิ่งติดครั้งแรกนะครับเดี๋ยวมา ลองดูกันแล้วกันครับว่ามันเป็นยังไง ก็จะเอาขนาด ให้พ้นหัวตัวแจ็คเก่านะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ก็ทาบให้กึ่งกลางแล้วกันครับ จะสวยๆ ก็ขีดคร่าวๆครับ แล้วก็ตัดให้เล็กกว่านี้นะครับ ก็เผื่อรูน็อตด้วยนะครับ มันจะมีรูน็อตให้เรายึดนะครับ ก็เราก็ย่นเข้าไปสักของผมก็จะเอาประมาณ2 เซนแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ได้ค่อยขยายต่อ ก็ หัว ก็ท้ายนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน ของตู้นะครับ ตู้ก็จะมี3ดอกนะครับ ก็มีแซกด้วย แล้วไอ้ตัวขยายของเราก็มีเบสมีแซกให้เรานะครับ เดี๋ยวผมขึ้น block diagram ให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไง ผมว่าน่าจะเสียงดีนะครับ เพราะว่าอะคูสติกด้วย ลำโพงเดิมนะครับ ใช่ครับก็ลอกกาวแน่นเลย ก็สายวิ่งมานี่หมดแล้วนะครับ เราไม่ต้องไปรื้อข้างใน อันดับแรกเราจะ หาที่วางแบตแค่นั้นแหละครับ ที่จะ เราต้องทำ ตัววางแบต วางกับพื้นไม่รู้มันจะได้หรือเปล่า มือเราเอาลงไม่ได้ ก็ใส่ตัวขั้วนี้นะครับ สีน้ำเงิน ที่จะเสียงดังนะครับ ไม่รู้เขาเรียกอะไรเสียงกลางมั้ง เสียงเบสนะครับ ถ้าตามไดแกรมมัน ก็เสียงลำโพงครับ อีกคู่หนึ่งใกล้ๆนะครับ ก็จะมีไฟ ลองเปิดดูครับ ติดนะครับ
Bluetooth mode.
ครับตัวนี้ผมก็ปิดข้างหน้าเรียบร้อย ก็เสริมอีกอันนึงครับ หูหิ้วนะครับ เนี่ยเวลาเราพกพานะครับ ถือ ง่ายๆเลย ถือไปด้วยได้ มันอุ้มนะครับ มันไม่มีหูหิ้วอันเดิมนะครับ ตัวนี้เราก็ง่ายๆนะครับ เปลี่ยนตู้ลำโพงเก่านะครับ มาใช้งาน เป็นลำโพงบลูทูธนะครับ มีไมค์ด้วย ลองคาราโอเกะนอกบ้านนะครับได้ เนี่ย เปิดเพลงฟังข้างนอกนะครับ ดิ้งดิ้งได้ครับ สะดวก นะแบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวผมพาไปเปิดกับโทรศัพท์มือถือนะครับบลูทูธนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เสียง นะครับ เรามา connect ผ่านบลูทูธนะครับ นี่โทรศัพท์มือถือ ตัวนี้เชื่อมแล้ว ลองเปิดดู ก็ใช้ได้ครับ เสียงใช้ได้เลยครับ เพราะตัวเครื่องเสียง มันก็ดีอยู่แล้วนะครับ
ไหมโอที่รักโอที่จะไม่ได้พัก
คุ้มเกินราคาครับ ตัวนี้ใครมีลำโพงเก่าๆก็สามารถเอาไปทำได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ตัวนี้ก็ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ตัวนี้เสียบไฟ USB ลองฟังเสียงดูครับ เบสนิ่มมากเลยนะครับ นี่เสียงขึ้นยังไม่หมดนะครับ
ขอ
25
โทษที่ทำ
26
โทษที่ยังให้เจ็บซ้ำปล่อยให้โดนแค่ไหน รู้ดีว่าเขาจากไปไม่กลับมา
เบสนิ่ม ลึก